นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือหลังคาเนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันว่ามันซื่อมันงามส่ำใดเนาะ นี่เนาะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือเพียงลิดเลยเนาะนี่ นี่เนาะ งามเนาะพี่น้อง ข้าพเจ้าบอกได้คำเดียวเลยว่างามเนาะนี่ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็มื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่สอง ของการเริ่มกะเกียมเริ่มสร้างเฮือนให้กับทางแม่เฒ่าเม่อเนาะ ก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้มาฮอดที่บ้านแกนคำเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะซึ่งเป็นบ่อนที่ว่าเฮา สิตั้งเฮือนไสเนาะ นี่ ก็ นี่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นโครงเฮือนแล้วก็อันนี้เป็นเฮือนหลังเก่าของเพิ่นเนาะ อันนี้เฮือนหลังไม้เนาะกำลังเกี่ยมแล้วเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะว่าตอนนี้ ไปฮอดไซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นโตเฮือนเนาะ โตเฮือนหลังไม้ที่ว่า อ่าได้มากะเกียมสร้างนั่นแหละเนาะมื้อเช้านี่ก็ข้าพเจ้าก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะ ว่ามีเวียกทางอื่นก็เลยว่าไปทางอื่นก็ตอนนี้เป็นตอนแลงเนาะตอนแลงของมื้อที่สอง ที่ว่าอ่าพอดีว่างเวียกก็เลยแล่นมาเบิ่งเนาะก็ตอนนี้คือดังที่เห็นนะท่านผู้ชม เสาเฮือนมีอยู่ทั้งหมดสี่ต้นเนาะเป็นขนาดสามคูณสามเนาะ นี่ ตัวนี้ก็คือ ฟังเป็นเทียพอยแล้วเนาะสีเสาทมอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ นี่ เนาะ สีเสาแล้วก็เพิ่นก็ใส่คือใส่นั่นเรียบร้อยเนาะนี่ ตอนนี้ก็คือคือเนาะพี่เนาะอ่าคือคือก็มีสองอันเนาะ แล้วก็ใช้ไม้อันนี้ไม้แมงแหละอันนี้นะ ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะแล้วก็เพิ่นก็ใช้เป็น หลายๆตอนนี้ก็คือเกียมกำลังสิเฮ็ดหลังคาเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ในสร้างเพิ่นก็กำลังขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาประจำการแล้ว คือเก่าเนาะพี่น้องก็ ในสร้างผู้ที่ว่าอยู่อยู่ทางลุมก็สิเป็นผู้บอกว่าอ่าทางใดมันใดทางใดบ่ได้เนาะแล้วก็ผู้อยู่เทิงสิเป็นผู้ ตอกเล็กลงเล็กเนาะก็สิแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ก็คือเป็นไม้ ที่ว่ากาเกียม สิ เอาไปใส่เทิงพุ่นล่ะเนาะก็มีหลายๆอันนะ แล้วก็ทางนี้ก็สิเป็นไม้ฟากเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นไม้ฟากที่ว่าเกียมสิมาใส่นี่เนาะ อ่าเกียมสิมาเฮ็ดพื้นของอ่า ตูบหลังนี้นี่เนาะ มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็นายช่างมันกำลังใส่ไม้ขาวเนาะนี่ ไอ้ ปู้สีมือกันตอกเล็กเนาะพี่เนาะสงสัยเมื่อคืนนี่จับมาหมดคืนนะ นะ ก็ตอนนี้ข่าวที่หนึ่งเนาะ ก็ตอนนั้นเป็นข่าวที่สองแล้วก็มีอยู่พ้นอีก สองข่าวเนาะใช้สีโตเนาะพี่เนาะ อ่า นี่ การนายสร้างมันก็ได้แทกไว้เนาะนี่แทกไว้เรียบร้อยแล้ว เอาเล็กแทกเอาเล็กนั่นเนาะนี่แล้วก็ตอกเล็กไว้ เบื้องนี้ก็มีคือกันเนาะนี่ จุดที่ว่าเพิ่นแทกไว้เพิ่นก็สิเอาเล็กตอกไว้แบบนี้เนาะ นะ ตอกไว้แบบนี้ อยู่พุ่นก็คือกันเนาะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่ทางพุ่นก็คือเป็น เฮือนหลังเก่าของแม่เฒ่าเม่อเนาะท่านผู้ชมนี่ แล้วสังเกตเลยเนาะ ไกลๆละไกลๆสิลงละไกลๆสิขลุบเลยเนาะ แต่ก็ใครก็แม่เฒ่าแหนอยู่เนาะสำหรับเฮือนของแม่เฒ่าเม่อนี่ นี่ตอนนี้ก็คือหลังคาเนาะ อ่า ก็มันก็อาจสิอันนั้นหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ากล่องเฮามันเป็นกล่องอ่าโทรศัพท์อาจสิถ่ายได้บ่กว้างเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็ขึ้นมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ การเฮ็ดเวียกของนายช่างเพิ่น ว่าเพิ่นหันละเอียดส่ำใดเนาะ นี่ เอ้ยเอ้ยเนาะโอ้ตอกเหล็กคักพี่น้อง นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็สำเร็จไปแล้วด่านหนึงเนาะสำหรับการใช้ไม้ขาว อ่า สำเร็จไปแล้วด่านหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังสิใช้ด่านที่สองเนาะ แล้วก็ตัวทั้งลุ่มนี่ก็คือเฮือนเก่าของทางแม่เฒ่าเมื่อนะท่านผู้ชมนี่ ให้เบิ่งเนาะ ก็แม่นฟ้าแม่นหยังนี่ก็เก็บเป็นสังกะสีเรือมาใช้เนาะ สังกะสีคาดสังกะสีนั่นที่ว่าเพิ่นถิ่มแล้วล่ะ ก็เอามาใส่แบบนี้พอกันแดดกันฝนไปเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแทกเอ่อมุมมันเนาะ แบบให้มันเสลียงตามที่ต้องการนะเนาะ นะ แทกก็คือตัดก็คือแบบประมาณนี้ นะ สิมืดๆหน่อยนึงเนาะ
แล้วก็ศึกษา
การในสร้างมันก็ใช้แบบอ่าอย่างอันนั้นเนาะปานีตเลยเนาะพี่น้องเนาะใช้คำว่าปานีตเลย อ่า โดนโดนแล้วเนาะอยู่แต่อันนี้มันบ่เข้ากันดีก็เลยว่าต้องได้อ่าใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เดี๋ยว
ไว้ขนาดเลย
นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนาะเขาเจ้าเอิ้นมาหยังป่านลมเนาะอ่าก็ถูกติดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เนาะก็คือเป็นโตเฮือน อ่านี่เนาะเป็นโตเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็ล่ะเพิ่นก็แทกแล้วก็มาตัดสดแบบนี้เนาะเพื่อให้มันเพียงกัน เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ตอนนี้ก็คือตัดส้นของไม้ ให้มันเพียงกันให้มันงามแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาอ่า ไม้เขาเจ้าเอิ้นไม้หยัง ป่านทรายบ่มาตามใส่นี่อีกเทื่อนึงเนาะ อ่าคนนายช่างเพิ่นกำลังไปเอาอยู่เพิ่นพี่น้อง นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนาะไม้ป่านทรายเนาะอ่าเพิ่นก็เอามาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอา ลงเอาลงเอาลงเอาลง นะ ตา
เตรียมสิตอกเหล็กแล้วเนาะ
ไปเลยก็ ลงอีกหน่อยนึงมึงน่ะ เออเออ
ก็ ก่อนสิใส่ได้ก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากของหัวก่อน
ต้องได้เบิ่งแต่ละแจงแต่ละแจนะให้มันซื่อให้มันเพียงให้มันงามเนาะจึงสิ
จะไปจะไปหัน
เริ่มลงเหล็ก
อยู่ในว่าเฮ้ย
จึงสิเริ่มตอกเหล็กได้เนาะนี่
ว่าเขามึงเอาลงไอ้บอกครับ
นี่เนาะผู้นี้ก็สิเป็นผู้คุมเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออเออ มาเลย
นี่ นะ หลังจากที่มันนั่นแล้วก็สิหมายเนาะพี่น้อง
จับจับไว้จับไว้คุณไปไหม
อ่า เนาะ หมายเพื่อให้ได้ฮู้จุดฮู้บอนเนาะแล้วก็จึงสิตัดนะพี่น้อง อ่าโอเค อ่ะหลังจากตัดแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาเนาะ ติดพี่น้อง
ทำงานออกบ่วะ ทำงานออกแล้วแต่ ตอนนี้หันมันมีนี่คือ นี่เดี๋ยวพวกเรื่องนี้
นี่เนาะ
นะ เออ ผมบอกหัวกับลุง บอกครับเถอะก่อน
เริ่มจดเล็กนะพี่น้อง
เห็นแล้ว เบิ่งเบิ่ง เอาถึงหน่อยหนึ่ง
นี่นะคุยอยู่ทางลมกัน
เออจดจดจด
<laughs> นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้โครงหลังคาก็ไกลๆสิแล้วแล้วเนาะอ่านี่
คาดว่าพรุ่งนี้ต้น
เพิ่นก็ตีโค้งตีนั่นเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับหลังคา แล้วก็อันนี้เนาะอ่าก็เป็น เด็กน้อยที่ว่าอยู่บ้านนี่แหละเพิ่นมาแอวแถวนี้เนาะมาเบิ่ง
ได้เทิงอ่ะ
นายสร้างเพิ่นแปลงเฮือนเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเจ้าของเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ สบายเลอะมาเท่า เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวนะพี่น้อง ก็สำหรับแม่เฒ่าเมื่อนี่เนาะก็หลายคนอาจสิยังบ่ฮู้เนาะคือเพิ่นเป็นคนที่ว่า ขาพิการเนาะ บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อ่าก็ได้แต่นั่งอยู่เรือนนี่แหละเนาะ ลูกหลานก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ก็ ถ้าหากว่าผู้ใดที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ก็อาจสิรู้เนาะว่าชีวิตของแม่เฒ่าเพิ่นน่าสงสารส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เรือนเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละเนาะอ่า เรือนก็ พอแต่ได้กันแดดเนาะฝนนี่กันบ่ได้พี่น้องฝนตกมานี่ก็เปียกหมดเลย มื้อนั้นเบาดำมาก็ทางในนี่เปียกหมดเนาะ นี่ตอนนี้ก็ยังเห็นเปียกอยู่ นะก็ยังเห็นเป็นซุ่มๆอยู่พี่น้อง ดีใจบ่มาเท่า ดีดีใจบ่ได้เฮือนไหม
เรื่อง
<laughs> เพิ่นบ่ฮู้เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่เข้าใจภาษาเรา
เขาบอกภาษาอะไรเขาตัด
<laughs> ปล่อยมื้อหน้าก็นะเฮาสิหาภาษาแปลมาแล้วก็มาลมกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้ก็คือเป็นเฮือนพี่น้องเฮือนของเพิ่น งามอยู่เนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งโครงหลังคานี่เนาะ ซื่อนี่พี่น้องนี่อันนี้แต่นี่หานี่แต่ไปเพิ่นเนาะ ซื่อ นะ อยากให้เบิ่งว่ามันซื่อส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพียงกันติดเลยเนาะนี่ เนาะงามเนาะพี่น้อง อ่า ก็เนาะ หลังนี้ก็เอาพอมีบอลให้เฮาได้ถ่ายด้วยเนาะพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นบอลที่ว่าค่อนข้างจะโล่งเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็สามารถถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งอย่างเต็มตาเนาะ อ่าว่าแต่ละด่านแต่ละด่านมันเป็นแบบใดเนาะนี่ สังเกตเบิ่งหลังคาเนาะพี่น้องเบิ่งโครงหลังคา เพียงเพียงเพียงจิตเลยเนาะโอ้เท่าสีมือว่าเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ ทางนายช่างเพิ่นก็กำลังบักตัวนี้เนาะบักตัวนี้เกียมสิเอาไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้นี่แหละติดเข้าไปนี่เนาะเพื่อให้มันแน่นให้มันอยู่ดีพี่น้อง ก็สิเฮ็ดเบื้องนี้เนาะเบื้องนี้นี่แล้วก็ เบื้องนี้ก็สิบักแล้วก็บัก บัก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 ไปหมดเนาะทั้งสีดาดแม่นจะใส่ไม้แบบนี้หมดเนาะ ใส่ไปทางนี้ล่ะอ่าแล้วก็ใส่ไปพุ่น ก็ใส่มานี่แล้วก็ใส่มานี่อีกเนาะสีด่านมันจะใส่คือกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ อ่านะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือหลังคาเนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันว่ามันซื่อมันงามส่ำใดเนาะ นี่เนาะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือเพียงลิดเลยเนาะนี่ นี่เนาะ งามเนาะพี่น้อง ข้าพเจ้าบอกได้คำเดียวเลยว่างามเนาะนี่ อ่ะ ซื่อซื่อเนาะพี่น้องแต่ว่าไม้เทื่อนี้นี่อาจสิบ่เท่าเทื่อแล้วปานใดแต่ว่าหลังคานี่ก็ยังงามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สำเร็จแล้วเนาะสำหรับโครงหลังคา
อ่ายักสูง
อ่านี่
เตียงซ้ำอยู่
นะ
เตียงกดซ้ำมันไม่ง้อยอยู่นี่ฮะ
โอเคนะท่านผู้ชมโตที่เห็นอยู่ทางหลังเพิ่นก็คือเป็นเฮือนเนาะเฮือนของแม่เฒ่าเมอที่ว่าเฮาเริ่มลงมือสร้างเนาะ ได้ อ่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะพี่น้องเพราะว่ามื้อวานนี้ก็หมดมื้อเนาะเฮากะเกียมไม้เป็นอ่าไม้หั่นไม้นี่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าลงมือสร้างตัวจริงเนาะเป็นมื้อที่สองของการอ่าเริ่มเฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะพี่น้องก็ได้ประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นหลังคาเนาะโครงหลังคาแม่นหยังก็เรียบร้อยหมดแล้วแม่นเสาแม่นเอ้ยแม่นหยังก็เนาะฝังเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องก็ประมาณนั้นเนาะโครงหลังคานี่ก็แล้วมื้ออื่นนี่ก็น่าจะได้มุงเนาะแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่าแปลงเป็นไม้โครงเกียมสิตีไม้เส้นฝาใส่เนาะแล้วก็มื้ออื่น ถ้าหากว่าแล้วก็อาจสิได้เอาฝามาเอือบใส่เนาะ ก็อีกประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็น่าจะแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ทีมนายช่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกได้อย่างไวขนาดเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าไวแล้วมันสิบ่ละเอียดเนาะก็คือดังที่เราได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมาจากการอ่าวัดแทกมาจากการคำนวณทั้งนั้นเนาะก็ถือว่าเป็น นายช่างกลุ่มหนึ่งที่ว่าเฮ็ดเวียกได้ค่อนข้างจะไวเนาะพี่น้องแล้วก็ฝีมือนี่ก็พอ ว่าว่าแนวใดเนาะค่อนข้างจะดีเนาะข้าพเจ้ามักพี่น้องข้าพเจ้าอ่าพอใจเนาะสำหรับนายช่างกลุ่มนี้เนาะก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ก็เป็นแนวใดก็มื้อต่อไปเนาะสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกตืมเทื่อหนึ่งว่ามันไปฮอดไสไปฮอดไสแล้วอีกจักมื้อมันสิสำเร็จเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบขอลากันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี